สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Giff Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ แขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจ และผมคิดว่าท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงช่วงสุดท้าย คงจะเห็นว่าแขกรับเชิญท่านนี้เธอเป็นนักสู้ชีวิตจริง ๆ ครับ ผมกำลังกล่าวถึงผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ของธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีน คุณน้ำค้างจึงธนกูลกิจครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พี่น้ำค้างเองก็อยู่กับกิฟฟารีนมาเนี่ยหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ 17 ปีแล้วค่ะ
ผมเชื่อว่าท่านนักธุรกิจหลาย ๆ ท่านที่อยู่ในพื้นที่ที่พี่ทำงานอยู่ก็คงจะรู้จักเป็นอย่างดี แต่ว่าท่านผู้ชมก็คงอยากจะทราบว่าเรื่องราวชีวิตความเป็นมาเป็นไปของพี่น้ำค้างเองเนี่ยเอาย้อนไปเลยตั้งแต่วัยเด็ก
ค่ะ
ก็เลยผมเป็นตัวแทนท่านผู้ชมแล้วกัน มาสัมภาษณ์แล้วก็มาสอบถามถึงชีวิตของเด็กหญิงน้ำค้างในอดีตเลยจริงๆว่าพื้นเพเป็นคนที่ไหน
ค่ะ
แล้วก็ในวัยเด็กชีวิตเป็นยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ คือน้ำค้างนะคะเป็นคนชาวจังหวัดระยอง เกิดระยองแท้เลยนะคะ
ครับ
ก็ชีวิตวัยเด็กก็อยู่อำเภอเมืองนะคะ แล้วก็มีพี่น้องทั้งหมด7คน
ครับ
7คนเนี่ยน้ำค้างเป็นคนที่4อาจจะสงสัยว่าเป็นคนที่4เพราะอะไร เพราะว่าแม่เขามาได้กระเตีย เขาเป็นแม่ไม้ลูก 3
ครับ ครับ
แล้วก็มามีน้ำค้างคนหนึ่งเป็นคนที่4
ครับ
ก็คือเป็นคนโตของเตี่ย
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีน้องสาวอีกคนหนึ่งเป็นคนที่5แล้วก็มีน้องชายแล้วก็มีน้องสาวอีกคนหนึ่งเป็นคนสุดท้ายคนที่ 4
ครับ ก็คือเรียกว่าพอมาแต่งงานกันก็มีพี่น้องหลายคนแล้วตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรอะครับ
ค่ะ ทำไก่สดค่ะ ขายไก่สด
ครับ ครับ
ค่ะ
ค้าขายนี่เขาเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นคนพื้นที่เลย
พื้นที่ค่ะ
ครับ
แต่เตี่ยเนี่ยมาจากสัวเถา
ครับ
เป็นจีนแต้จิ๋วมาได้กับแม่แม่คนระยองค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เตี่ยกับแม่ก็มาค้าไก่สด
อ๋อ
ค่ะทำไก่เอง
แล้วพี่น้ำค้างได้มีส่วนช่วยเขาไหม
คือ ช่วยค่ะตอนยังเล็กมากเลยนะฮะ
ครับ
ก็มีส่วนช่วยตรงที่ว่า เตี่ยเขาจะฆ่าเองแล้วก็จะลงเครื่องเองปั่นเองอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีหน้าที่คือว่าพอเขาเอาขึ้นมาปุ๊บเราก็จะมีหน้าที่ถอนขนเล็กๆเล็กๆเล็กๆอ่า
อ่า ครับ
สามสี่พี่น้องเราก็จะนั่งช่วยกันถอนขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับนั่นก็คือเรื่องราวในวัยเด็กก็คือช่วยที่บ้านทำมาค้าขายแต่ถึงเว่ลาเราเองเนี่ยเด็กทั่วๆไปเขาก็จะมีอาชีพในฝันอยากจะเรียนอะไรโตขึ้นอยากจะทำอะไรพี่น้ำค้างล่ะครับโตขึ้นเคยมีไหมว่าฉันอยากทำอาชีพอะไรเป็นพิเศษหรืออยากจะเรียนทางด้านไหนเป็นพิเศษ
ค่ะ ใช อ๋อความฝันมีค่ะ
ครับ
คืออยากมีบ้าน
ครับ
อยากมีรถเป็นของตัวเอง
ครับ
นะคะแล้วก็อยากตอนนั้นอยากเป็นตำรวจหญิง
อ๋อ
ค่ะแต่ไม่รู้ว่ามันจะสาหัสสากรรจ์ขนาดไหนไม่รู้แต่ว่าอยากเป็น
ทำไมถึงอยากเป็นตำรวจตอนนั้น
ก็มันรู้สึกเท่ดีอะค่ะตามภาษาเด็กอะค่ะ
อ่าเห็นเขาแต่งเครื่องแบบ
ใช่มันรู้สึกเท่ดี
อ่า ถ้าเลือกได้อยากเป็นตำรวจแน่นอน
ค่ะ
ครับแต่ในความเป็นจริงพอถึงเวลาเอาเข้าจริงๆแล้วเป็นไงบ้างเด็กหญิงน้ำค้าง
อืม
วางแผนไหมว่าจะเรียนอะไรจะทำอาชีพไปเป็นตำรวจได้ไหมตอน
ค่ะก็ช่วงแรกก็เรียนไปนะคะเรียนไปแล้วพอ
ครับ
อยู่มาวันหนึ่ง คือ ขณะนั้นน่ะเรียนอยู่ป .4
ครับ
อายุ10 ขวบได้
ครับ
แล้วก็ ครูอ่ะเขาถามว่า บ้านใครอยู่โซนนี้บ้าง
อ่า
อยู่โซน ทางเชิงเนินเนี่ยทางที่บ้านเขาเรียกเชิงเนินนะใครอยู่โซนนี้บ้าง
ครับ
ตอนเนี้ยไฟไหม้บ้านนะทางนั้นนะแถบนั้นนะหมดเลย40หลังคาเรือนเอ๊ะเราก็มาคิดว่ามันจะโดนบ้านเราหรือเปล่าจะโดนบ้านเราหรือเปล่าตอนหลังก็มารู้ว่าโดนเราก็พอตกเย็นเราก็กลับไปบ้าน
อืม อืม ครับ
ปรากฏว่ามองบ้านไปเนี่ยมันเป็นตอหมดเลย มันหมดแล้ว40หลังคาเรือน
อืม ครับ
จากนั้นมาเตี่ย
แปลว่าบ้านเราคือหนึ่งใน40หลังคาเรือนนั้นด้วย
ค่ะ
ตอนที่ไฟไหม้บ้านนั้นน่ะตอนนั้นพี่อายุ10ขวบ
หมดเลย ค่ะ 10 ขวบ
ครับ
อยู่ป .4 ได้อะค่ะอาจารย์
ครับครับ
อืม นั่นแหละ
เป็นไงต่อฮะชีวิตหลังจากที่บ้านไฟไหม้
ก็ รู้สึกว่า มันเศร้าใจอะอาจารย์แล้วตอนหลังเนี่ยเตี่ยเขาก็ให้เรียนแค่ป .6 พอเรียนแค่ป .6 ปุ๊บเขาก็ให้ลาออก
ครับ
ไม่ให้เรียนต่อแล้ว เขาจะยักน้องชายไว้คนเดียวเพราะว่า
คือให้น้องชายได้เรียน
ได้เรียนค่ะอาจารย์
ครับ
เขาคิดว่าถ้าเกิดว่าน้องชายได้เรียนเนี่ยคือคนจีนเนี่ยก็จะรักเด็กผู้ชายมากกว่า
อ่า
เราสามพี่น้องก็โดนลาออกจากโรงเรียนหมดเลย
ครับ
ร้องไห้2 คืน2 วันเลยค่ะอาจารย์
เพราะเรายังอยากเรียน
อยากจะเรียน
ครับ
ค่ะ
แต่ด้วยข้อจำกัดนะผมว่ามันคงต้องลำบากพอสมควรเพราะว่าถือว่าที่บ้านไฟไหม้เนี่ยมันก็คือไม่มีที่อยู่
ไม่มีที่อยู่
แล้วไปอยู่กันที่ไหนต่อหลังจากนั้น
ก็ข้างบ้านเขาก็ดีนะอาจารย์ก็พอไฟไหม้เสร็จคืนนั้นน่ะเขาก็กางมุ้งเขาก็เรียกไปนอนที่บ้านเขา
เออ
ที่บ้านที่ไม่โดนนะแล้วเขาก็กางมุ้งให้นอนอะไรนอนเราก็สงสัยความเป็นเด็กเนาะสงสัยว่าเอ๊ะแม่ทำไมเขาไม่หลับ
ครับครับ
ลุกขึ้นมานั่งร้องไห้เออเราก็เออ
ครับ
เราก็ความเป็นเด็กเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะแม่ร้องไห้ทำไมเขาก็คงคิดเยอะ
ครับ
นะฮะแล้วพ่อแม่ก็พาไปเช่าบ้านอีกที่หนึ่ง
อืม
ไปอยู่ที่หนึ่ง
อยู่ในระยองเหมือนกัน
ในระยองเหมือนกันอีกที่หนึ่งเดือน 200
ครับ ครับ
นั่นแหละก็อยู่ที่นั่นน่ะ
ครับ
มาหลายปีเหมือนกัน
ทีนี้พอเรา ด้วยข้อจำกัด
อ่า
คุณพ่อต้องให้เราออกจากโรงเรียน
ค่ะ
แล้วเราใช้ชีวิตยังไงต่อเพราะว่า เด็กอายุก็เพิ่งจะไม่เท่าไหร่นะพอมันไม่ไปโรงเรียนปั๊บมันก็ว่างสิทีนี้
ค่ะ ค่ะ
เออ
พอว่าง
เราเอาเวลาว่างไปทำอะไร
เราก็หางานทำค่ะอาจารย์
ครับ
หางานทำแล้วไปเป็นลูกจ้างตามบ้านบ้าง แล้วก็ไปอยู่ร้านทำขนมเค้กบ้าง
ครับ
ค่ะเขาก็ให้เดือน300 300นี่ก็คือเรา
อืม
เป็นเด็กล้างถาดแบบเขาทำขนมเค้กแล้วอะ
กี่ กี่ขวบตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้น
12
เรา12อะค่ะ
12เริ่มรับจ้างทั่วๆไป
ค่ะ
ฮะ
เดือนตั้ง300นะอาจารย์ 300 บาทนะ
อา ครับเราก็ทำงานครับ
เราก็ล้างถาด พวกรุ่นพี่เขาก็ปั้นแป้งเขาก็อบเป็นอะไรเป็นเราก็เข้าไปล้างถาด พอเราเป็นเด็กที่ว่าอยากจะรู้ว่าเขาทำยังไงอะไรก็ชอบอะค่ะอาจารย์พอเราล้างถาดเสร็จอะไรเสร็จเราก็มายืนมองเขา
อา ครับ
ยืนมองเขาทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็ลองมั่ง
ครับ
เราก็ช่วยเขาปั้นแป้งมั่งอะไรใส่ไส้อะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
พอเรามาทำเป็นเขาก็ขึ้นเงินเดือนให้600
อืมเยอะขึ้นอีกเท่าตัวเลย
ได้ตั้ง 600อาจารย์
ครับจะว่าไปแล้วทำงานตั้งแต่12อะแล้วก็หารายได้เลี้ยงดูตัวเองส่วนหนึ่งก็ต้องเอาให้ที่บ้านด้วยใช่ไหมครับ
12 ได้ที่บ้านด้วยเพราะที่บ้านเป็นกรุงศรี
อ้อ
เราก็เตี่ยก็จะสอนว่าถ้าเกิดใครทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอามาวางกองกลางเพราะต้องใช้จ่ายในบ้านใครได้มากก็มาวางมากหน่อยใครได้น้อยก็มาวางน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะสอนกันมาอย่างนั้น
ครับ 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 ก็เหมือนเราก็อยู่ได้
อยู่ได้ค่ะ
ภายใต้การเช่าบ้านอยู่ของครอบครัวและระหว่างที่เราออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยร้านทำขนมเค้กแล้วคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรครับตอนนั้น
ค่ะ ตอนนั้นก็
พอหลังจากไฟไหม้ยังขายไก่สดอยู่ไหม
ไฟไหม้ ไม่ขายแล้วค่ะคือว่าเตี่ยเขามีความคิดว่าตอนนั้น ไฟไหม้เนี่ยมันมีไก่ที่หลงเหลือที่เป็นน่ะ
ครับ
ก็หนีจากไฟไหม้เตี่ยเขาก็เลยจับไก่พวกเนี้ยไปทำบุญแล้วก็คือเลิกเลย
อา
เลิกเลยใช่
เพราะมีความรู้สึกว่าเราอาจจะฆ่าไก่เยอะเกินไป
ใช่
ตอนนั้น เขาก็ทำอะไรต่อล่ะทีนี้พอเขาไม่ขายไก่
ค่ะ ตอนนี้พอเขาไม่ขายไก่เสร็จปุ๊บไปขายของโรงเรียนอาจารย์
อืม
เตี่ยก็ไปขายของเรียนก็ไม่ดีทำขนมขายก็ไม่ดี
ครับ
แล้วตอนหลังเขามาขายเป็ดพะโล้ไปรับเป็ดพะโล้มาวิ่งขายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็เหมือนกับว่าเราก็ใช้ชีวิตกับการค้าขายมาโดยตลอด
ค้าขายมาตลอด
จนกระทั่งถึงอายุเท่าไรครับถึงได้เริ่มต้นทำงานแบบจริงๆจังๆอีกครั้งหนึ่ง คือจากอายุ12
ค่ะ
ทำงานอยู่ร้านเค้กทำมาเรื่อยๆทำมานานแค่ไหนกี่ปี
ก็อยู่ร้านเค้กประมาณ5 ปีอาจารย์แต่ก็เปลี่ยนงานไปเรื่อยนะฮะเพราะว่าเรามีความคิดว่าเรามีเงินเดือนแค่เนี้ย
5ปี ครับ
มันก็น้อยอ่ะเราก็อยากเรียนรักษาผู้ใหญ่ด้วยแล้วเราก็อยากมีเงินเก็บ
ครับ ครับ
แล้วพอเราเลิกจากร้านเค้กไปแล้วเนี่ยเราก็เป็นนิสซารี่เด็กเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อา รับจ้างเลี้ยงเด็กอีก
นิสซารี่แบบเด็กเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ทำมา หลายหลายอาชีพมากเลย
หลายอาชีพอาจารย์โรงงานก็เคยไปนะฮะ
ครับครับเรียกว่าเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้
โอ้สู้น่าดูเลยค่ะขอให้ได้เงินนะอาจารย์ขอให้สุจริตอ่ะ
ทำทุกอย่างเลย ครับ ครับ ครับมันเหมือนชีวิตก็ค่อยด้วยความขยันนะ
ค่ะ
ด้วยความที่พี่เป็นคนขยันเนี่ยชีวิตมันน่าจะผ่านไปได้เรื่อยๆจนกระทั่งมีเหตุจุด
ค่ะ
เหตุการณ์ครั้งสำคัญอีกก็คือคนเราโตเป็นสาวขึ้นมาก็หลายๆคนก็ต้องเตรียมตัวที่จะมีครอบครัวใช่ไหมฮะหลังจากนั้นแล้วพี่เองพอโตขึ้นอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของพี่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็พอโตขึ้นเราเปลี่ยนงานไปเรื่อยอาจารย์เราเปลี่ยนงานไปเรื่อยแล้วก็ครั้งสุดท้ายที่จะมาแต่งงาน
ครับ
มาอยู่ร้าน ขายมอเตอร์ไซค์
ครับ
แล้วนี้ไอ้ฟาร์มที่ว่าเราอะเรียนน้อยคอมอะคอมพิวเตอร์เราก็ไม่เป็นเขาก็เลยให้เราไปอยู่ฝ่ายอะไหล่
ครับ อืม
หลังบ้าน
ครับ
ตอนนั้น ร้านเนี้ยเขาจะขายมอเตอร์ไซค์แบบญี่ปุ่นอะมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นที่เขาเอาที่10
ครับ
ปีแล้วญี่ปุ่นเขาไม่เอาอะเขาก็จะเอาเข้ามาเมืองไทยแล้วก็จะมาประกอบขาย
ครับ ครับ
7,000 บาท
ครับ อ๋อเราก็
อ่า
เรา
ก็อยู่ฝ่ายอะไหล่
แล้วได้มีโอกาสไปเจอกับคู่ชีวิตในช่วงนั้นอย่างนี้เหรอฮะ
ค่ะในช่วงนั้นอาจารย์พอไปอยู่ฝ่ายอะไหล่ปุ๊บเราก็ยังไม่ละนะอยากจะมีเงินเก็บอยากจะมี บ้านมีรถเหมือนเราเราก็คิดเหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมอาจารย์เราก็
เป้าหมายยังอยู่ ครับ
ไปเจอธุรกิจของต่างชาติก่อน
ครับ
นี้เพื่อนเขาก็พาไปดู
เป็นธุรกิจขายตรง
เราก็ฟัง ขายตรงของต่างชาติ
ครับ
ค่ะพอทำในขณะนั้นอาจารย์แล้วพอมาเจอคู่ชีวิต
ที่นั่น
ที่นั่น
อ๋อนั่นก็จึงเป็นเหตุว่าระหว่างที่เราทำงานที่ร้านมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราเป็นคนมีความฝัน
ที่ธุรกิจนั้นแหละ ค่ะ ค่ะ
ยังอยากที่จะมีรายได้อยากที่จะมีเงินเก็บอยู่
ใช่อยาก
ก็พอไปลองทำธุรกิจ บริษัทแรกก็ไปเจอคู่ชีวิตที่นั่นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อว่าหลังจากนั้นแล้วชีวิตของคุณน้ำค้างจะดำเนินต่อไปอย่างไรช่วงหน้าต้องติดตามกันต่อนะครับ
ค่ะ คือมีผู้หญิงสองคนที่เขายืนข้างๆน้ำค้างแล้วเขาก็คุยกันพูดง่ายๆเขาคุยกันเขาก็ไม่ได้ฟังแผนแล้วก็คุยกัน
ครับ ครับ ครับ
คนที่หนึ่งก็ถามคนที่สองว่าเป็นยังไงมั่งยอดเดือนที่แล้ว
อืม
คนที่สองก็ตอบคนที่หนึ่งว่ายอดตกไปนิดนึง
อืม
แล้วคนที่หนึ่งก็ถามอ้าวแล้วเหลือคอมเท่าไหร่ล่ะ
อืม
คนที่สองก็ตอบว่า50,000กว่าบาทเอง
ครับ
เท่านั้นแหละอาจารย์เอ้ย
อ่ะ
น้ำค้างรู้สึกว่าตัวเองอุ้ยมันได้50,000อ่ะ
อ่า
ตื่นเต้น